นี่คือรายการดีเจลูกอ้น Channel ครับ วันนี้เรามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐมโซนล่อรวมวางไกลมากบอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็นร้านประจำแล้วก็เขาขายถูกมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวคุยกับเจ้าเจ้าร้านนิดนึงดีกว่า <laughs> จำลูกค้าคนนี้ได้ไหมครับจำได้เพราะว่ามาชอบเรื่องเยอะไงอะไรอร่อยสุดนะครับร้านนี้
อร่อยทุกอย่างอะลูกมันกุ้งเป็นนี่
เออมันอร่อยทุกอย่างอะเนาะ
กุ้งเป็นปลาเป็นปูเป็น
นะครับทอดมันก็อร่อยเขาบอกว่าไก่ทอดก็อร่อย
ไก่ทอดก็อร่อยลูกทอดมันก็ทำเองลูก
เออ แม่ครัวตอนนี้ตัวลอยขึ้นไม่ติดเพดานแล้ว
เออมีปลาพงเป็นมีกุ้งเป็นมีปลาเป็นมีครบห้าสามสองเดือนนะ
สองเดือนก็ขาดรายได้เดือนละยี่สิบล้านอ่ะ สองเดือนก็สี่สิบล้านหายไปอ่ะเนาะ นี่หอยแครงมาใหม่ๆเลยบางทีก็ไม่มีวันนี้หอยตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับเพราะว่าส้มตำปลาร้าบางที่แปดสิบถึงร้อยหนึ่งนะแถวบ้านอ่ะแต่ทีนี้ราคายังสี่สิบห้าสิบบาทอยู่ก็ไม่แพงมากนะครับก็เลยต้องแบบสั่งปลาร้ามากินหนอมๆแหนมๆแหนมกันนะครับตอนนี้นะครับข้าวผัดปูปูแบบเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ที่นี่ที่นี่ข้าวผัดอร่อยมาก confirm แล้วแต่ว่าก็แล้วแต่ด้วยถ้าเกิดว่าหลังสิบหกหวยออกไปแล้วหรือว่าแม่ค้าโดนหวยกินเนี่ยอาจจะไม่อร่อยก็ได้ ทอดมันจ้า ปลากายหอยนางรม หอยนางรมทรงเครื่องเป็นกระเทยต้องกินกระถินคู่ไปด้วยนะครับ นี่ครับไข่เจียวไข่เจียวหมูสับต้องสั่งเลยอันนี้ก็อร่อยไก่ทอดอร่อยแล้วก็เขากรอบนอกนุ่มในมากต้องชิมเลยครับกุ้งแช่น้ำปลาซึ่ง เขาบอกว่า เจรานอยู่ข้างหลังนะต้องที่เนี่ยกุ้งเจอเราก็ให้ถูกมากแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะเป็นกุ้งแบบหัวมันแก้วกันแบบเกือบทุกหัวเลยทุกคนหัวมันแดงมากที่เนี่ยคือมันแก้วคือมันแก้วอ่ะมาแล้วไม่ผิดหวังอ่ะวันนี้ได้กุ้งเผาสองโลครับเมื่อกี้ที่โชว์ก็คือแค่โลเดียวเองนะครับทุกคนบอกแล้วว่าร้านเนี้ยคุ้มแล้วก็ดีมาก โอ้ยหอยแครงใหญ่มาก ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบยั่วๆทุกคนเลยอ่ะปลาหมึกย่างจ้า สรุปในวันนี้ที่สั่งนะครับก็จะมีเป็น กุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งกุ้งเผาสองส้มตำปลาร้าสามหอยนางรมทรงเครื่องสี่ เอ่อต้มยำกุ้งห้าทอดมันหกหอยแครงเจ็ดไก่ทอดแปดปลาหมึกย่างเก้าไข่เจียวหมูสับสิบข้าวผัดปูสิบเอ็ดครับตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดเมนูนะครับวันนี้ผมมาวันธรรมดาถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีเป็นหมูสะเต๊ะให้ทานด้วยแต่วันนี้ไม่มีหมูสะเต๊ะแน่นอนสามรอบอะจนป้าจำได้ตอนแรกป้าจำไม่ได้ลูกค้าเขาเยอะมากนี่ครับก็คือเมนูที่สิบสองครับมันก็คือฉู่ฉี่กุ้งนั่นเองนะครับกุ้งหนึ่งโลสามารถทำเมนูอาหารต่างๆได้สั่งไปสองเมนูก็คือทำเป็นต้มยำกุ้งครึ่งโลแล้วก็กุ้งฉู่ฉี่อีกครึ่งโลนะครับแล้วกุ้งเผาอีกสองโล เขาบอกว่ากุ้งเขาอร่อยเพราะว่ากุ้งเขาสดมากๆเลยทุกคน นะครับ เมนูที่สิบสามหรือสิบสี่ผมจำไม่ได้เลยนี่คือกุ้งสามรสครับแปลกมากดูน่ากินมากอ่ะมีไหมอ่ะ มันมีศูนย์เก้าสองไหมครับศูนย์เก้าสองอ่ะไม่ก็ศูนย์เก้าอ่ะ นี่ศูนย์เก้านี่ อ๋อนี่สองใบเล็กมันจะเหมือนกันนะครับต่อมีเงินมาไหม ต่อมีเงินให้ยืมบ้างเราจะซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเราไม่มีเงินจ่ายเขาตอนนี้ได้แล้วนะครับเผื่อรวยจะได้เป็นพยานด้วยถ้าไม่มีศูนย์เก้าสองก็ก็เอาแค่นี้สี่สองศูนย์ บอกเลยว่าซื้อเป็นพันแล้วทุกคนนะอยู่ดีๆมากินข้าวแล้วก็เป็นนี่ด้วย หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้าครับทุกคน